ตอนนี้ครับผมแอดอยู่ในงาน Motor Expo 2024 ครับผมกับบูธในเครือของกลุ่ม MGC Asia ครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าในแต่ละค่ายเนี่ยจากเครือ MGC Asia นั้นเอาอะไรมากันบ้างครับผม
ประเดิมกันที่บูธแรกในเครือของ MGC Asia กันก่อนกับ XPENG ครับงวดนี้เขาเอารถตู้ X9 มาเปิดตัวนะครับผมมากับดีไซน์ภายนอกที่ดูแปลกตากว่า Full Size MPV คันอื่นๆนะครับผมมาพร้อมกับระบบเลี้ยว4ล้อที่ช่วยทำให้รัศมีวงเลี้ยวแคบลงเหลือเพียง 5.4 เมตรเท่านั้นนะครับผมมาพร้อมกับเบาะนั่ง Zero Gravity ที่นั่งสบายขึ้นไปอีกนะครับผมกับค่าตัวอยู่ที่ 2,790,000 บาทนะครับผม ส่วนทางฝั่งเปอโยครับผมก็ยังไม่มีอะไรใหม่นะครับผมนอกจากมีการอัดแคมเปญพิเศษนะครับผมก่อนที่มีข่าวลือว่าจะมีการเปลี่ยนมือผู้แทนจำหน่ายใหม่นะครับผมในปีหน้านี้ซึ่งจะเป็นใครก็ต้องรอดูกันต่อไปในปีหน้าเอาแล้วกันนะครับเช่นเดียวกันกับค่ายจี๊ปนะครับผมก็อัดแคมเปญพิเศษไม่มีอะไรมากนะครับอีกเช่นเดียวกัน ส่วน Rolls-Royce ครับผมงวดนี้ก็มากับบริการ Provenance Certified PO นะครับผมก็คือรถมือ2คัดสภาพดีจากทาง Rolls-Royce ครับผมก็เอา Cullinan สภาพสวยๆนะครับผมมาจอดโชว์อีกหนึ่งคันปิดท้ายกับ Aston Martin นะครับผมก็จัดมาเลยนะครับผมกับ Vantage สีแสบมากเลยนะครับผมมาจอดโชว์อีกหนึ่งคัน
และนี่คือทั้งหมดของบูธต่างๆในเครือ MGC Asia ในงาน Motor Expo 2024 นี้ครับผม ย้ำนะครับ Thailand International Motor Expo 2024 นี้นะครับผมจัดตั้งแต่วันนี้ถึง 10 ธันวาคมที่ Impact Challenger Hall 1-3 Impact เมืองทองธานี แล้วเจอกันที่ในงานนะครับ